สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่น โดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอนะครับก็แนวทางสองตัวล่างนะครับผมแนวทางสองตัวล่างซึ่ง จะใช้สูตร ดับในการ ตัดตัวเลขนะครับผมนะมาดูแถวหลักสิบล่างก่อนนะครับผมแถวหลักสิบล่างนะครับ อันนี้ฝั่งดับนะครับหลักสิบล่าง แล้วก็ หน่วยล่างอันนี้เด่นหลักสิบล่างนะครับแล้วก็หน่วยล่างนะครับผมได้มาจากตรงนี้นะครับผมนะ สูตรดับ อันนี้คือ นะครับดับหลักสิบล่างนะครับผมนะก็จะใช้เลขหกนะครับนะดูตามไปเลยนะครับหก นะครับสูตรที่สองก็จะก็จะเป็นเลขสองอ่า เลขสามนะครับ หก สามนะครับ สูตรสามนะครับผม ก็จะเป็นเลขหกนะครับสูตรที่สี่ก็จะเป็นเลขสาม นะครับสูตรที่สี่ เป็นเลขสามนะครับสูตรที่ห้า จะเป็นเลขศูนย์นะครับ สูตรนะครับ ที่ห้า นะครับ จะเป็นเลขศูนย์ นะครับแล้วก็สูตรที่หกจะจะได้เลขสี่นะครับ สูตรที่หกจะได้เลขสี่นะครับก็ จะเป็นหก สาม หก สามแล้วก็ศูนย์ สี่นะครับซึ่งสูตรหลักสิบ อ่าผมนำเสนอแค่หก หกสูตรเท่านั้นนะครับสิบล่างนะแล้วก็หน่วยล่าง สูตรที่หนึ่งนะครับ ดับเลขสี่ก็คือตัวนี้นะครับ หลักหน่วยล่างผมนำเสนอแปดสูตรนะครับก็จะเยอะ กว่าหลักสิบนะครับนะตัวที่สองนะครับ เลขหกนะครับนี่ ตัวที่สามก็จะเป็นเลขสามนะครับคือตัวนี้นะครับ ตัวที่สี่จะเป็นเลขแปดนะครับหมายถึงว่าสูตรนะครับผมนะ นะครับเนี่ยแปดนะครับแปด แล้วก็ห้าเป็นสามนะครับผม หกก็เป็นสาม นะครับสูตรที่หก นะครับสูตรที่เจ็ดก็เป็นหกนะครับ สูตรที่แปดได้เลขสองนะครับ นะครับก็จะเป็นสี่ หก สาม แปด สาม สาม หก สองนะครับอันนี้ตรงนี้ สูตรดับนะครับเด่น ก็คัดออกมานะครับผมนะ ศูนย์นะครับดับนะครับหนึ่ง สองเด่นนะครับสามดับสี่ดับนะครับห้า ห้าเด่นนะครับหกดับเจ็ดเด่น แปด เก้าเด่นนะครับอันนี้คือหลักสิบล่างหลักหน่วยล่างก็จะเป็นศูนย์ หนึ่งเด่นนะครับสอง สาม สี่ ห้าเด่นนะครับหกดับเจ็ดเด่นแปดดับเก้าเด่นก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด เก้านะครับ ฝั่งเด่นนะครับหลักสิบก็หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด แปด เก้าหน่วยก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด เก้าอันนี้คือ แนวทาง นะครับทีนี้เราจะคัดออกมานะครับผมผมจะใช้เลขดับ ล่างทุกหลักมาตัดนะครับผมนะ เดี๋ยวสักครู่นะครับผมดับล่างทุกหลัก ดับล่างทุกหลัก อันนี้คือดับล่างทุกหลักนะครับ งวดประจำวันที่สิบเจ็ดนะครับผมนะ จริงๆแล้ว ถ้าให้ดูนะครับมันมียี่สิบแปดสูตรนะครับนะสังเกตไม่มีเลขเก้านะครับ ไม่มีเลขเก้านะครับเห็นไหมไม่มีเลขเก้านะครับผมคิดว่า ถึงมันจะเป็นตัวดับนะครับเอ้ยไม่ดับนี่ <laughs> เก้าเก้านะครับมันเป็นตัวเด่นนะครับผมนะมันเป็นตัวเด่น นะครับมันเป็นตัวเด่นโอเคแต่ถ้าเราเจาะรายละเอียดของของสูตร ตัวอื่นแต่ทีนี้เราใช้สูตรเมื่อกี้นะครับสูตรแค่หลักละ หกตัวหกสูตรแปดสูตรนะครับก็ใช้ตัวนี้ตัดนะครับเดี๋ยวค่อยไปสรุปอีกสูตรหนึ่งแล้วกันนะครับนะในส่วนของอีกอีกกลุ่มหนึ่งนะครับผมนะ ก็ดับเลขศูนย์นะครับ หกสิบห้างวดยังไม่หลุดนะครับสูตรที่ยี่สิบหกและก็สูตรที่ยี่สิบแปดนะครับก็คือศูนย์และสามตัด นะครับตัด นะครับแล้วก็ห้าและก็แปดนะครับ ศูนย์ สาม ห้า แปดนะครับที่เราต้องตัดเพิ่มนะครับศูนย์ สาม ห้า แปด ศูนย์ สาม ห้า แปดนะครับเดี๋ยวเบื้องต้นนะครับผมนะผมจะตัด อันนี้ผมเลือกให้นะครับผมนะแต่ถ้า จับคู่เองหรือว่ามีตัวเลขที่ชอบในตรงนี้ก็นำไปใช้ได้นะครับนำไปใช้ได้นะแต่ทีนี้ ผมจะเลือกให้นะครับผมจะเลือกให้นะศูนย์ใช่ไหม ดับล่างทุกหลักนะครับตัดศูนย์ ตัดห้า ตัดแปดนะครับ ตัดศูนย์ตัดห้าตัดแปดนะครับ ก็จะเหลือ หนึ่ง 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 เจ็ด หนึ่ง เก้านะครับผมขออภัยนะครับผมเนี่ย ผมขอเขียนก่อนนะครับผมนะขอเขียนก่อนนะ หนึ่ง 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 เจ็ด หนึ่ง เก้านะครับสอง หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้านะครับผม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด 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 เก้านะครับ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า เก้า นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับผมนะ นะครับก็ที่เลือกให้นะครับที่จับคู่ให้ นะครับก็จะมีเยอะหน่อยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะตัดให้อีกทีจริงๆแล้วนะครับ มันก็คือเลขเด่นอันนี้ผมไม่ตัดแล้วกันนะครับ ไม่ตัดดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะเลือกให้นะครับ อ่ามันก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้านะครับ สอง หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้านะครับ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด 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 เก้านะครับ แปด เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า เก้านะครับก็จะเป็นแบบนี้นะ จับคู่เป็นแบบนี้นะครับทีนี้ผมจะใช้เลข ชุดดับมาตัดอีกครั้งหนึ่ง ชุดดับนะครับ ชุดดับของงวดประจำวันที่สิบเจ็ดนะครับมันจะมี ตรงนี้หรือเปล่าเป็นชุดดับตรงนะครับผม สรุปคือไม่มีนะครับไม่มีดูแล้วนะครับเก้าสอง อันนี้เป็นเก้าหนึ่งนะครับไม่มีสักตัวนะครับฉะนั้นเป็นเด่นหมดเลยนะครับที่ไม่มีสักตัวเลยนะครับอันนี้คือชุดดับนะ แปดหนึ่งชุดดับตรงนะครับผมแปดหนึ่งนะครับแต่อยากซื้อแปดหนึ่งนะครับอยากซื้อแปดหนึ่งให้ซื้อหนึ่งแปดนะครับผมนะเป็นชุดดับตรงนะครับผมนะ ตรงๆนะครับแปดหนึ่ง เก้าสอง ศูนย์สาม หนึ่งสี่ สองห้า สามหก สี่เจ็ด ห้าแปด นะครับหกเก้าเจ็ดศูนย์นะครับอันนี้เป็นชุดดับตรงนะแต่ถ้าไปซื้อตัวกลับมันจะกลายเป็นเด่นนะครับนะสมมุติชอบเจ็ดศูนย์นะครับแต่มันเป็นชุดดับนะครับให้ซื้อศูนย์เจ็ดนะครับผมนะอันนี้ก็ ไม่มีตัวดับนะครับ ทีนี้ผมจะดูในส่วนของมันออกวันจันทร์ใช่ไหม นะครับออกวันจันทร์นะครับผมนะชุดดับ ชุดดับวันจันทร์ นะครับ จะดูเพิ่มเติมนะครับหนึ่งหนึ่งตัดออกเลยนะครับผมนี่ ชุดดับวันจันทร์หนึ่งหนึ่งนะครับหนึ่งสอง อ๋อหนึ่งสองไม่เป็นไรนะครับผมนะ ชุดดับ ฉะนั้นก็ อ่า ตัวนี้อย่าซื้อนะครับ หรือว่าชอบก็ซื้อก็ได้นะครับ หนึ่งหนึ่งคือตัดนะครับหนึ่งหนึ่ง หนึ่งเจ็ดมีไหม หนึ่งเจ็ดก็ตัดนะครับเนี่ย ชุดดับนะที่ไม่มาชุดดับล่างที่ไม่มาวันจันทร์นะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับผมนะโอเคผมขีดให้เลยแล้วกัน หนึ่งเก้า สองหนึ่ง สองหนึ่ง สองหนึ่งผมผมให้ให้ ให้ดูไว้ก่อนนะครับสองหนึ่งนะ สองเจ็ด สองเจ็ดผมตัดนะ นะครับชุดดับวันจันทร์สองเจ็ด ตัดนะครับผม สองเก้ามีไหม สองเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งผมตัดนะครับผมนะเจ็ดหนึ่งตัดนะครับ เจ็ดเจ็ด ไม่มี เจ็ดเก้าไม่มี เป็นตัวเด่น เก้าหนึ่งไม่มี เก้าเจ็ดไม่มี เก้าหนึ่งไม่มีเก้าเจ็ดไม่มีเก้าเก้าไม่มีนะครับก็จะเหลือ จะเหลือเอ่อ มีกี่ตัวนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับก็ผมจะวงกลมไว้ให้ดีกว่านะครับนะ เดี๋ยวผมจะเลือกให้นะครับ เลือกให้หมายถึงว่า ผมขอไปที่เลขตัวนี้แล้วกัน นะครับอันนี้ผมเลือกให้นะครับผมนะ นะครับ แล้วก็ ผมยังชอบสองหนึ่งอยู่นะ อันนี้นะครับให้ให้เน้นนะครับให้เน้นนะ ให้เน้นสองเก้านะครับนะครับสองเก้าเดี๋ยวเดี๋ยว ออกวันจันทร์ใช่ไหม เนี่ยครับ ออกวันจันทร์ นะครับเลขเก้าออกมากที่สุดนะครับนะผมให้เน้นตัวนี้นะครับนะ สองเก้านะครับผมนะ ล่างสองเก้านะครับ งวดที่แล้วงวดที่ผ่านมาวันที่ วันพฤหัส วันพฤหัสออก สาม นี่ เห็นไหมวันพฤหัสออกสามอะไรนะ สามหกนะครับนี่ สามหกนะครับ ใช่หรือเปล่าล่างครับสามหกใช่ไหม ใช่สามหกนะครับก็เข้าที่เลขสามนะครับวันพฤหัส พฤหัสน่าจะเป็นวันที่สามสิบธันวา นะคิดว่าน่าจะใช่นะครับ หวยออกวันจันทร์นะครับเก้าหกสี่นะครับเก้าหกสี่นะครับเพราะผมให้เน้นไปที่เลขเก้าแล้วกันนะครับเน้นไปที่เลขเก้านะ ก็คือสองเก้านะครับ หนึ่งเก้า สองเก้า เจ็ดเก้า เก้า เก้าอ่าเนี่ยที่มีเลขเก้าแต่ผมให้เน้นตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของเลขตารางด้วยนะครับ นี่มันก็จะมีสองหนึ่งด้วยนะ ผมขออนุญาตไม่ตัดเลขศูนย์ได้ไหม ตรงนี้ ผมให้เป็นกันได้ไหมอ่ะตัวกันได้ไหม ผมขอกันแล้วกันอาจจะเป็นสองหนึ่งด้วยไอ้สองศูนย์ด้วยนะ กันสองศูนย์นะ นะครับตัวกันนะครับผมนะ อันนี้ครับผมนะ กันนิดนึงผมกลัวมันหลุดนะครับเลขศูนย์ นะครับคือตัวนี้ก็ให้เน้นไปที่สองเก้าแล้วกันนะครับแต่ถ้าไม่ชอบนะครับก็ เอาตัวที่ผมวงกลมให้นะครับแต่ถ้าไม่ชอบเลยก็ให้ผ่านนะครับมามันเป็นแค่แนวทางเป็นแค่สูตรสถิติทางคณิตศาสตร์เท่านั้นสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับมีเพียงเท่านี้เดี๋ยวผมจะสรุปต่อในส่วนของ หลัก หน่วยเอ้ยหลัก <laughs> เลขบนนะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ